จะทำอย่างไรให้พนักงานเขาเชื่อถือและก็ศรัทธาในสิ่งที่เราพูด และนี่คือสามวิธีทำให้ผู้บริหาร เป็นที่ไว้วางใจ เป็นที่ศรัทธา เป็นที่เชื่อมั่นของพนักงาน อันที่หนึ่งคำว่า walk the talk ถ้าใครเคยเรียนหลักสูตรในเรื่องของการบริหารจัดการหรือเรื่องของภาวะผู้นำคงเคยได้ยินคำว่า walk the talk การเดินตามสิ่งที่เราพูด หรือพูดง่ายๆก็คือการรักษาสัจจะวาจา คุณจะเป็นคนที่น่าเคารพ คุณจะเป็นคนที่น่าศรัทธาและก็น่าไว้วางใจ ถ้าคุณสามารถทำได้ตามที่คุณพูด หรืออย่างน้อยคุณได้พยายามพิสูจน์ว่าคุณได้ทำอย่างสุดความสามารถ คุณได้พยายามหาหนทางต่างๆ คุณได้ทดลองลองแล้วลองอีกเพื่อที่จะทำตามสิ่งที่พูดได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความน่าไว้วางใจ อันที่สอง ผมเรียกว่าความต่อเนื่องและคาดการณ์ได้ มันแปลว่าคุณจะไว้วางใจใครได้สักคนหนึ่ง คุณต้องสามารถคาดการณ์ได้ว่าเมื่ออยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ เขาคนนั้นจะมีวิธีคิด มีวิธีการให้เหตุผล มีกระบวนการในการตัดสินใจ และมีพฤติกรรมอย่างไร ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณวางกระเป๋าเงินทิ้งไว้ในบ้าน แล้วคุณจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาด คุณคงจะไม่ยอมให้คนที่ไม่น่าไว้วางใจหรือคาดเดาพฤติกรรมไม่ได้เข้ามาในบ้านคุณ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อเขาเข้ามาในบ้าน คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเมื่อเขาเห็นกระเป๋าเงิน เขาจะมีพฤติกรรมอย่างไร เขาจะเอาหรือเขาจะไม่เอา นั่นแปลว่าเกิดความเคลือบแคลงความไม่น่าไว้วางใจแล้ว เช่นเดียวกันการเป็นผู้นำ ผู้นำที่น่าไว้วางใจคือผู้นำที่เมื่ออยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ เขาสามารถทำให้ผู้ตามทำให้ทีมงาน เชื่อได้ว่าเขาจะมีกระบวนการคิด เขาจะตัดสินใจเพื่อทีมงาน เขาจะเสียสละ เขาจะทุ่มเทต่างเพื่อทีมงาน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันจะถูกพิสูจน์จากความต่อเนื่อง การผ่านเหตุการณ์ต่างๆ การผ่านวิกฤตต่างๆ ถ้าผู้นำสามารถมีพฤติกรรมที่คาดเดาได้อย่างสมเหตุสมผล และข้อที่สาม คนที่เป็นผู้นำ คุณต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แปลว่าคุณต้องแสดงออกถึงความจริงใจ ในการที่คุณจะบอกข้อเท็จจริง ในการที่คุณจะอธิบายเหตุ อธิบายผล โดยที่ไม่มีวาระซ่อนเร้น และทำให้คนที่เป็นทีมงานของคุณ เขามั่นใจได้ว่าสิ่งที่ได้ฟังออกจากคุณ เป็นข้อเท็จจริง แม้ว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ถ้าคุณชี้แจง คุณสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา คุณกล้าขอโทษด้วยความจริงใจเมื่อมันไม่สำเร็จ เมื่อมันล้มเหลว เมื่อมีข้อผิดพลาด และคุณก็พร้อมที่จะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหา เป็นสามข้อง่ายๆที่คนเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตาม อาจจะหลงลืมไป ข้อที่หนึ่ง คุณต้องรักษาสัจจวาจา ข้อที่สอง คุณต้องมีความมั่นคง มีความต่อเนื่อง สามารถคาดเดาได้อย่างสมเหตุสมผล และก็ข้อที่สาม คุณต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา กล้าบอกความจริง กล้าขอโทษอย่างจริงใจ และก็กล้าที่จะแก้ไขรับผิดชอบกับผลของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์